กราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนนะครับเด้อ สวัสดียามแลงๆมื้อนี้ก็สิมาเปิดน้ำเขาครับ วันวันศีลใหญ่มื้อนี้ วันศีลใหญ่น้ำเกิดครับ กับประตูเปิดน้ำเฮา อ้วนขึ้นนะครับยามเปิดน้ำ มื้อเช้าก็เปิดน้ำออกไปแล้ว มื้อแลงก็เปิดน้ำเข้าวันนี้ครับ น้ำขึ้นมาจากทะเล นานี่เป็นนาน้ำขึ้นยามมื้อแลง อ่าภาษากลางเขาเอิ้น น้ำเย็น คำว่าน้ำเย็นนี่บ่แม่นน้ำเย็นๆเด้ น้ำขึ้นยามมื้อแลงครับภาษาอีสาน เขาก็จะเปิดประตูนี้ เอาน้ำเข้า เข้ามาแทนน้ำเก่าที่เขาเปิดออกไปเมื่อเช้านี้ นี่ครับ ก็สิไหลเข้าไปนี่ อันนี้คืออวนก็เอิ้นอวนนา เอาไว้กันของสวนออกพี่น้อง พวกกุ้งพวกปูพวกปลาที่มาน้ำน้ำเนี่ย มันเข้ามาแล้วมันก็ออกบ่ได้ครับเพราะมันติดอวนมันอ่ะ อันนี้ก็ วางเบ็ดไว้ขั้นหนึ่งพี่น้องเพื่อได้ปลากระพงจากตัว หากับข้าว ยังเงียบๆอยู่ น้ำหัวตะขึ้นพี่น้อง ของนี่ก็มาจากทะเลครับเนี่ย จากทะเล นี่คือบรรยากาศประตูกระต๊อบ ห่างจากทะเลไปประมาณเจ็ดร้อยเมตร พี่น้อง ปูมันมาสวนน้ำพี่น้องเห็นบ่อ่ะเห็นบ่ เดี๋ยวเห็นคนแลนลงนิดเลย ไปพุ่นละ เห็นบ่พี่น้องอ่ะ มันสิมาสวนน้ำยามเราเปิดน้ำเข้าพวกปูพวกปลา เนี่ยแต่ว่ามันออกบ่ได้ดอกเพราะว่ามันมีอวนกั้นอยู่ เนี่ยมันก็สิแล่นหลังอวนขึ้นมา ปูไข่ หรือปูที่มันแน่นๆครับมันจะสวนน้ำออก แต่ว่าออกบ่ได้ เราก็จะคอยตักเอาครับ เนี่ยเห็นบ่ พอเห็นคนปุ๊บมันจะแล่นลงเลยนี่เห็นบ่ เห็นเฮามันสิกลับเลยนี่ อ่าตัวนี้หน้าด้านไว้บ่กลับไป เฮ้ย มาหยังเนี่ย ไปไหม เห็นบ่ ยินเสียงคนไปเลยนี่เห็นบ่พี่น้อง ไข่ตัวนี้ปูไข่ มันสิออกแต่ว่าออกบ่ได้มันติดอวน เราต้องมานั่งเฝ้าด้วยครับ ปกติมันสิมาสวนข้างประตูพี่น้อง เดี๋ยวเราลองมาตักเบิ่ง เห็นบ่ นี่ทั้งหลายตัว เนี่ย สองตัวเลย อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้ยังว่าเอาเนี่ยเอาแต่ตัวแม่ เอาแต่ปูไข่ คือแต่ เนี่ยครับ ขอบประตูที่มันต่ำเนี่ย มันขึ้นมานี่มันก็ออกออกไปเลยได้ ถ้าเขาบ่เฝ้า ถ้าเขาเฝ้านี่มันจะเห็นเขามันจะแล่นกลับ ครับยามเปิดน้ำเข้า ของก็สิมาน้ำน้ำนะครับ พวก ส่วนมากสิเป็นปูขาวครับ แต่ว่าปูปูแดงนี่ฮะเอามาเลี้ยง ซื้อพันธุ์มาเลี้ยง ก็มีพวกกุ้ง ปูปูขาวแล้วก็ ปลาปลากระพงครับเนี่ยก็ต้องเอาเบ็ดล่อไว้คันหนึ่ง เพื่อฟุกๆได้กับข้าวยามมื้อแลง ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ มีปัญหาอยากถามหยังก็ถามมาได้นะครับเด้อ เดี๋ยวสิไปตอบใต้คอมเมนต์ให้ สำหรับ เอฟ ซี ที่มาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะอย่างที่บอกกันเนี่ย กดใต้คอมเมนต์ไว้ มันจั่งสิหากันพ้อง่าย มื้อนี้ก็สินั่งเฝ้าอยู่นี่นะครับ ถ้าบ่เฝ้าปูมันสิสวนออก แต่มันสวนหางอวนบ่ได้ดอกแต่ว่ามันไต่ขึ้น อ่าไต่ขึ้นขอบนี้ได้เนี่ย ถ้าเห็นคนมันสิแล่นลง โอเคครับ ขอบคุณครับ สำหรับผู้ที่มาติดตาม